ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ What's on my iPhone 13 นั่นเอง ก็จะมีอะไรใน iPhone 13 ของมินบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หน้าจอแรกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ แอปที่อยากแนะนำนะคะก็คือ Focus Traveler นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการฝึกสมาธินั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เราก็ถ้าเกิดเราอยากเล่นเราก็ทำสมาธิได้เลยค่ะ เนี่ยเราก็เริ่มนะคะ มันก็จะมีเสียงให้เราด้วยนะ ก็เลือกเพลงที่เราจะโฟกัสได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เขาให้มา ส่วนอันสามตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะคะ ส่วนอันข้างล่างนะคะก็ใช้งานปกติเลยครับ โอเคค่ะ ต่อมาหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองมินก็จะแบ่งไว้นะคะ ก็คือจะมีสังคมออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นโซเชียลต่างๆนะคะ ที่มินเล่นอยู่นั่นเอง อันนี้นะคะเป็นแอปที่มินอ่านประจำนะคะ ก็คืออ่านนิยายนั่นเองค่ะ ก็เป็นแอปที่ชอบมากเลยนะคะสำหรับแอปตัวนี้นะคะ <laughs> เอามาอ่านนิยายวายทุกคนโหฟินนาเล่มากนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้งานปกติในส่วนของสังคมออนไลน์นั่นเอง ต่อมาการเงินนะคะ การเงินมินก็ใช้หลายธนาคารอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะมินก็จะเอาไว้ซื้อหุ้นต่างๆ ในราคา ห้าสิบ บาทเองค่ะทุกคน เราเป็นเด็กอายุ ยี่สิบ เราก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าเป็น Make by KBank คือเอาไว้จัดการทำงานของเงินนะคะ เช่นเราจะมีหลายหมวดหมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายประจำวัน การเก็บออมนะคะ มินก็จะใช้ตัวนี้นะคะ MetaTrader สี่ นะคะ เอาไว้ลงทุนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นการศึกษานะคะ หมวดการศึกษาก็จะมีประมาณนี้ อ่า ไอตัวนี้นะคะ มินใช้บ่อยที่สุดเลย เวลามินอัด อ่า The Sims หรือว่าเกมอื่นๆนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มินก็จะเอามาแปลก่อน แล้วก็ค่อยไปบรรยายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการทำงานค่ะ ก็จะดู Gmail กับปฏิทินบ่อยที่สุดในหน้านี้นะคะ เวลามินจัดวิดเจ็ตหน้าหน้าโฮมนะคะ กับหน้าหลักนะคะ ก็จะอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าโหลดเข้ามาเพราะว่ามินชอบตัวของไอคอนนะคะ ไอคอนจะมีลูกเล่นหลายอันมากเลยนะคะ มินเผื่อว่ามินจะเปลี่ยนไอคอน Facebook อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยโหลดมาไว้เผื่อตัวเองแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้ยังไม่ได้ใช้จริงๆจังๆนะคะ ต่อมาก็เป็นทีมการเรียนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ <laughs> น่าจะอยู่ในโหมดศึกษานะ แต่ว่าเรามาอยู่ในโหมดการทำงาน ต่อมานะคะเป็นวิดเจ็ตที่มิ้นใช้บ่อยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเราสามารถตั้งค่าแบบไซส์ได้สามขนาดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมิ้นจะมายกตัวอย่างตัวของ ขนาดกลางให้ดูนะคะ ก็ add แล้วก็ใส่รูป อันนี้นะคะ เป็นรูปภาพที่มิ้นได้มาจากที่มิ้นซื้อมานะคะ ก็สมมติว่ามิ้นชอบอันนี้ แล้วเราก็ไปที่ widget นะคะ เราก็สามารถปรับแต่งได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ เช่นจะเอาแบบนี้นะคะ เราก็ save ไว้ โอเค มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้แล้ว ทีนี้เราก็กดคลิกค้างค่ะ คลิกค้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดบวกค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ไปที่ widget เลือกไซส์ที่เรา ใส่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เพิ่ม widget เข้าไป ตัวนี้ก็จะแสดงขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ที่เราปรับเมื่อกี้นี้นะคะ โอเค เราไม่ต้องการเราก็ลบออกเลย ต่อมาเป็นมีบวกนะคะ ก็อันนี้เอาไว้เวลาเราทำสิ่งสิ่งไหนเสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะกดได้ว่าอ่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ทำเคลียร์ที่นอนเสร็จเรียบร้อยนะ ดื่มน้ำแล้วนะ อะไรแบบนี้ทุกคน ให้สติกเกอร์ความรู้สึกนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ในหมวดของรูปภาพและวิดีโอนะคะ ก็อันดับแรกสาม สามแถบข้างบนนี้นะคะ มินก็ใช้งานปกติเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอยากแนะนำให้ทุกคนโหลดมามาก แล้วก็สำรองข้อมูลนะคะ รูปภาพของเราไม่ว่าจะปีไหนหรือว่าพศไหนนะคะ มันก็จะยังอยู่นะคะ เดี๋ยวมินจะให้ดูว่ามันยังอยู่นะคะทุกคน อ่า อันนี้นะคะเป็นรูปที่มินดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวของ Google Photo นะคะ ตัวนี้ก็จะจัดเก็บให้เรายาวนานมากเลยนะคะทุกคน อันนี้แนะนำให้โหลดนะคะทุกคน แล้วก็สำรองข้อมูลไว้มันก็จะอยู่ยาวจนเราสามารถย้อนกลับมาดูรูปต่างๆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะตัว Willow นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ตัดต่อวิดีโอต่างๆนะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะเห็นในคลิปที่ผ่านมานะคะ หลัง เอ่อ unbox unbox iPhone นะคะ แล้วก็อยากแนะนำทุกคนเพราะว่ามันมีแบบฟีเจอร์ที่แบบการเพิ่มสติกเกอร์อะไรแบบนี้นะคะ ฟรีด้วยนะคะ บางอันนะคะ ก็อยากแนะนำมากเลยนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ มินก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ InShot นะคะ InShot นะคะ มินก็จะเอาไว้แต่งภาพ อันนี้รูปตัวอย่างนะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ เอาไว้ทำปกคลิปนี่เลยนะคะ ก็เอาไว้ทำปกคลิปแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวของ Remini นะคะ มิ้นเอาไว้ทำให้ภาพชัดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัว Light Camera นะคะ ตัวนี้นะคะมิ้นจะทำปกบ่อยสุดเพราะว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ เราก็เลือกอัลบั้มที่เราอยากจะทำแล้วเราก็เอารูปภาพมาทรงมาใส่อะไรแบบนี้ทุกคนมันสามารถแต่งรูปได้แบบน่ารักกรุบกริบมีตัวการ์ตูนการ์ตูนให้เราได้เล่นด้วยนะคะ แต่เราต้องดาวน์โหลดกัน นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่เราก็สามารถที่จะเขียนได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็กด save อันนี้แนะนำนะคะ เพราะว่าอยากให้มีติดกันมาถ้าเกิดว่าใครทำ YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าแต่งภาพให้ดูน่ารักกุบกิบก็สามารถโหลดมาลองเล่นได้นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบ very good เลยค่ะ มาดูหมวดหมู่นี้กันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะใช้งานปกติเลยนะคะ ข้างบน แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ใช้งานปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะมีเสริมมาในการดูกล้องวงจรปิดนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ความบันเทิงมินก็จะใช้ทุกตัวนะคะ แต่ตัวที่ใช้บ่อยสุดน่าก็จะเป็น Netflix TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็ วาย ที Studio นะคะ ไว้อ่านคอมเมนต์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไม่เด้งก็คือมินเปิดตัวห้ามรบกวนไว้นะคะ ก็เลยอาจจะไม่เด้งนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ตัวนี้นะคะ Pinterest แนะนำว่าให้มีติดไว้นะคะ เผื่อที่แบบว่าเราอยากจะนำภาพน่ารักน่ารักนะคะ มาตั้ง wallpaper ของเรานั่นเองค่ะ ดูจากตัวนี้นะคะ น่ารักกุบกิบมากค่ะ อยากให้มีติดไว้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นเกม action นั่นเองค่ะ มีประมาณ แปด เกมนะคะ แต่เล่นหลักๆก็คือ อาร์ โอ วี แล้วก็ The Sims นะคะ เกมที่มินแนะนำก็น่าจะเป็นหมดนี่เลยนะคะ ทุกคนก็สามารถลองไปเล่นสนุกๆกันได้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ What's on my iPhone 13 ในเครื่อง iPhone 13 ของมินมีอะไรบ้าง ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า